สวัสดีครับ วันนี้ ROV น้าพาเล่นนะครับ ก็ อี พี ไหนก็ไม่รู้นะ อ่า อี พี สิบเอ็ดนะครับ
Welcome to Arena of Valor.
ก็คือ พอดีเล่นไปเล่นมาแล้วมันมีเกมหนึ่งที่น่าสนใจนะ
Minions will be deployed in five seconds.
เกมนี้เล่นเป็น Bright นะครับ ก็
Prepare to engage.
เริ่มเกมไปเลยนะ ก็จริงๆ สัปดาห์ที่ผ่านมา ผมจะต้องพาแม่ไปเที่ยวเชียงใหม่นะครับ แม่กับพ่อนะครับ คราวนี้มันมีโควิด สิบเก้า ที่มันระบาดเยอะนะครับ ก็เลยเบรกไว้ก่อนประมาณนี้นะครับ เบรกไว้ก่อน ก็เลยยังไม่ไปนะครับ แต่สุดท้ายประเมินสถานการณ์แล้วน่าจะไปปลายเดือนนะครับ ถ้าไปก็คงเอาลงในเพจต่างๆ ที่ทำกับทีมอื่นๆนะครับ อ่ะ ก็นำเสนอเลยแล้วกันมีการโฆษณาในตัว โอเค เอาเปิดมาโดนโดนแล้วนะ ก็เพจของเรานะ ใครที่ติดตาม YouTube นี้นะครับ ก็ไปเที่ยวได้นะ ก็มีเรียนภาษาญี่ปุ่นเบื้องต้นนะครับ แล้วก็ในหน้าที่ดินนะครับ ในหน้าที่ดินจะขายอสังหาริมทรัพย์ แล้วก็สินค้าแฟชั่นต่างๆนะครับ แล้วก็สินค้าเกี่ยวกับรับเหมาก่อสร้างเนาะ แล้วก็เพจซุปเปอร์คาร์นะ มีทีมทำงานเพจซุปเปอร์คาร์นะครับ ก็คือขายรถยนต์นะ เมื่อกี้โพสต์ไปนะจะมีเคสของเกี่ยวกับสปอร์ตนะครับ กีฬาเนาะ มีคำถามด้วย ได้ตังค์ด้วยนะครับ ถ้ามีเดี๋ยวเดี๋ยวมาแชร์จะได้จะได้ไปตอบ โอเค กลับมาที่เกมของเราต่อต่อนะครับ ก็คือต้นเกมนี้เขาดุหน่อยนะเขาเก่งดูเก่งนะครับ ก็ผม โดยส่วนตัวเนี่ย ถ้าเกิด first blood หรือว่าทีมผมไม่ค่อยดีนะ ผมจะถอดใจอยู่นะนิดๆนะอันนี้ต้องแก้นะ mindset ตัวเองบางคนแบบว่า ยอมคนอื่นง่ายไป โอเค แล้วก็ความสนุกอีกอย่างหนึ่งในในในเกมนี้มีไบรท์อีกตัวหนึ่งที่เป็นคือคนอื่นเล่นนะครับ เราก็ โอเค ผมผมเคยบอกแล้วนะว่าต้องปราบให้ได้นะครับ ถ้าเกิดเขามีเล่นเหมือนเรานะหรือว่ายังไงก็ตามต้องจิตวิทยาต้องดีกว่า พยายามปราบให้ได้นะครับ อ่าลองดูผมตามมาแล้วนะ โอเคนะจัดการแล้วหนึ่งครั้ง แต่ว่าแลกไปด้วยเพื่อนหนึ่งคนนะ เพื่อนในเกมขอโทษด้วยนะพอดีช่วยไม่ทันจริงอ่ะเดินตามไปช่วยแล้วนะขอดูนะ
Dragon and Slayer have appeared.
โอเค โดนวงแหวนของไบรท์แล้วจะช้าไปนิดหน่อยนะครับ ประมาณ ศูนย์จุดห้า วิแนวนี้นะ แต่ก็ช่วยไม่ได้นะ เพื่อนตายแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้จะเห็นได้ว่าผมฆ่าได้สองทีมผมฆ่าได้สองตัวนะ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามฆ่าได้สี่ตัวนะครับ ก็เพิ่งเริ่มต้นเนาะยังมีโอกาสแก้ไข เดี๋ยวเข้ามาอีกแล้ว เขามารวมฝั่งนี้สองตัวมั้ง แล้วก็อีกฝั่งอีกเลนเลนละตัวนะ มันเหลือสองเลนนะสองเส้น แนวทางที่ผมคิดก็คือเขาเก่งใช่ไหมก็ต้องต้องกำลาบเลยครับ ต้องพยายามปราบให้ได้นะ คือดูจากการเก่งตรงที่คิวเขาเยอะกว่าครับ อ่าตามมาได้แล้วครับหนึ่งคิวนะ ก็ลุยไปครับ แล้วก็วันนี้เป็นวันวันที่หกมีนาคมนะก็ อ่าก่อนตั้งแต่วันที่จะไปเชียงใหม่แล้วล่ะวันศุกร์ก่อนนู่นนะ ปลายเดือน กุมภา มีข่าวนะครับก็คือดาราคนหนึ่งนะคุณแตงโมตกเรือนะครับก็ ในคืนนั้นเขาก็เขาก็ลุ้นกันอยู่เนาะว่าว่าจะรอดไม่รอดนะแต่ก็สุดท้ายก็คือ ก็คือเสียชีวิตจริงๆนะครับมามาลอยลอยลอยขึ้นมาเหนือน้ำตรง ประมาณที่วันจันทร์นะผมจำวันเป๊ะๆไม่ได้ พอดีที่จำได้เพราะว่าเราจะพาแม่ไปเที่ยวแต่ว่าเราเซ็งตรงที่เนี่ยแหละติดติดเกี่ยวกับคนติดเชื้อเยอะนะครับก็เลยไม่ไม่พาไปนะ โอเคก็ไปต่อกัน โอเค ซึ่งตอนนี้เรื่องนี้ซับซ้อนขึ้นเยอะนะครับ สำหรับเอ่อถ้าผู้ใหญ่นึงก็จะรู้รู้จักโลกมากขึ้นเนาะก็จะแบบว่ารู้อยู่ว่าเออคนเรามันก็ เวลาตอบคำถามหรือ ให้สัมภาษณ์ตำรวจก็จะพูดแต่เรื่องที่ไม่เกี่ยวกับตัวเอง เรื่องธรรมดา แต่ ถ้าเกิดเป็นเด็กนะอยากให้ดูหนังเรื่องราโชมอนนะ หรืออุโมงค์ผาเมืองนะครับอ่าไปดูได้นะสนุกมาก อ่าระหว่างระหว่างดูเกมไปก็ก็ก็คุยเรื่องอื่นไปด้วยนะ อันนี้จำมาจากทักษะของการ ทำช่องฟุตบอลนะครับเหมือนที่คุณ บอบูคุณ น้าแมวทำนะประมาณนี้นะ น้าแมวแมวเพชรนะผมนับสองคนนี้เป็นอาจารย์เลย ทั้งที่จริงแล้วไม่ได้เชียร์แมนยูนะครับ โอเคอ่า โอเคดูเมื่อกี้นะที่ที่ตีตียากเพราะว่าประมาณว่า โอเคเกือบตายนะคราวนี้ดูคอยดูนะ เอาผมฉีกออกมานะ สงสารเหมือนกันนะก็มาช่วยไม่ได้จริงผมเหลือขีดเดียวนิดเดียวนะจะตายอยู่แล้วนะ จะเห็นได้ว่าแวนไล่ผมอยู่นะเมื่อกี้ โอเคแวนก็คือคนไม่รู้จักเกมนะคนมาเล่นใหม่ๆหรือผู้ปกครองมาดูตามหลานก็ แวนคือเป็นนักล่านะครับเขาจะขว้างจักรได้ยิงปืนได้นะครับก็คือ ค่อนข้างเร็วนะครับเร็วและยิงแม่น อ่าไปต่อนะครับเติมเลือด ตอนนี้ฝั่งผมฆ่าได้หกฝั่งเขาฆ่าได้แปดเห็นชัดเลยว่าเขาเก่งนะ มาดูว่าผมจะจัดการยังไง ก็ไปเลนกลางก่อนนะ
A blue team tower has been destroyed.
โอเค
Onslaught.
ระหว่าง ระหว่างนี้ระหว่างพักนะก็คุยคุยไปถึงเรื่อง เมื่อวานนะครับมันจะมีงานกิจกรรมที่พารากอนนะครับก็คือมีงานออกร้านของท่านทูตที่เรียท่านทูตนะครับที่ชั้นห้านะก็ไปได้ของมาเยอะเลย ส่วนใหญ่จะเป็นผ้า ของตกแต่งห้องเอยแล้วก็ สุรา ไปได้วอดก้าอเมริกาไปได้ อะไรวะ เหล้าจีนนะครับมีเหล้าจีนนะ โอเค อันนี้ผมเห็นเลือดเราน้อยนะ ผมเลยลุยนะ ลองดูนะ ได้ป่ะ ได้ครับ อ่า นี่คือแวนนะครับ ตัวเมื่อกี้ที่ไล่ผมนะ ขอโทษทีด้วยนะพอดีเผื่อที่มาดูย้อนหลังครับ โอเค กลางสนามก็จะลุยไป แล้วก็ดูภาพรวมนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า เลน dragon ของผมยังไม่แตกนะ แต่ว่าเลน อ่า Slayer ผมแตกแล้วนะ ก็สูสีประมาณนี้ แต่ตอนแรกผมดู map ทำไมมัน ของผมมันแยกกว่าไม่รู้นะเดี๋ยวผมลองให้ดูนะ มันจะแยกกว่ายังไง โอเคลุย โอเคฆ่าได้หนึ่งนะครับ ไปอีกนะครับ
A red team tower has been destroyed.
แล้วก็ผมก็จะพยายามมาช่วยกลางนะ อ่ะจริงๆด้านด้านเขาเรียกอะไร ด้าน status ด้านเอ่อ formation ป่าเนี่ยต้องไปฆ่าตัว เอ่อปีศาจต่างๆในในป่านะครับ เพื่อให้เพื่อนได้แบบว่าเกิดเร็ว เอ่อเปลี่ยนสถานะเร็วนะครับประมาณนั้น แต่ผมไม่ค่อยทำแบบนั้นนะ ผมจะพยายามแบบว่า พยายามช่วยสู้นะ แนวแนวนี้แบบนี้มากกว่านะ พยายามเติมนะครับ คือใช้ roam นิดๆใช้ roam คือตัวที่ไปลุยช่วยเพื่อน ตัวที่ช่วยฟื้นฟูประมาณนี้นะครับ เท่าที่ผมเข้าใจนะ ในความเป็นคนแก่นะ คนสามสิบแปดแล้วอ่ะ อ่ะ แล้วก็
A red team tower has been destroyed.
อะไรอีก อ๋อ หอแดง หอคอยฝั่งแดงพังอยู่แล้ว ก็ยังดี อ่ะ แล้วคอยดูนะครับ เขาก็จะ คราวนี้เขาจะรู้ว่า เอ้า มึงคงคนกลาง มึง มึงมีของเหรอ มึง เขาก็ตามมานะครับ คราวนี้ เท่าที่ผมดูนะ โอเค ผมพยายามต้านไว้อยู่นะ แต่ถ้าพังผมเลิกนะ ตามสูตรผมนะ หอพัง
A red team
power พังอ่ะ ผมเลิกนะ ไม่เอานะครับ
destroyed.
ก็สู้ไปครับ มันจะเหลือไหมเนี่ย โอเค ตามมาครับ ตามมาครับ ลุยครับ ตามมาครับ ขออีกที ขออีกที ตายไหมขออีกที ไปไปตามไป ตามไป ตามไป โอเค ตามไป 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 เอาอีก ตามไป เอาอีก ตามไป เอาอีก เอาไปเลย โอเค ลุย โอเค ได้ของ ก็คือคิวไปห้าแล้วตอนนี้ครับ จะเห็นได้ว่าเมื่อกี้ทำผิดพลาดก็เลยเซไปแล้วรอบนึง
A blue team tower
นี่คือหอคอยพังนะ ก็จะหนีนะครับ
Dragon and Slayer have evolved.
ออกมาก่อน แต่ถ้าพังหอฝั่งตรงข้าม เราตายได้นะครับ เพราะว่าหอพังแล้วไม่ฟื้น เราตายแล้วเราฟื้น ผมคิดแบบนี้ อาจจะผิดก็ได้นะครับ แต่ผมคิดแบบนี้นะ
Onslaught.
โอเค ตามมาพิกซี่
Dominating.
พิกซี่ถ้าเล่นเป็นโหดนะครับ โอเค ลุยไป เป็นกลาง หลังๆเคยเจอแอบที่พุ่มนะครับ ก็เลยขอเช็คพุ่มก่อนประจำ แล้วก็ลุยกลางไปต่อ อ่าเราดู ไบอีกฝั่งหนึ่งฆ่าเพื่อนแล้ว ฆ่าตัวเก่งด้วยนะแต่ยาก ตามไปกินเลนขอกินเลนก่อนนะครับเพื่อความมั่นใจนะ แล้วว่า ช็อตนี้เวลารอทุกครั้งจะมีคนรออยู่ที่ป่าตลอดให้ระวังนะครับเพราะมันมาจะหนีได้ ถ้าไม่มีก็อย่างที่เห็นมันไปที่ปีกครับตอนนี้นะแล้วก็ลุยกลางเลยโอเคเราจะได้เราจะกินเลนได้อีก
Red team tower has been destroyed. Holy Dragon
ผมพูดล่วงหน้านะครับเพราะว่าเพราะว่าเห็นเกมแล้วนะครับพอผมทำลายนี้เป็นการหนีนะครับต้องหนีก่อนนะครับ อ่าเพื่อจัดการได้เราหนีก่อนเราจะตาย บางเกมเราจะตายบ้างธรรมดาแต่ว่าเกมนี้ยังไม่ตายนะรอดูไปเรื่อยนะ อีกเรื่องเหรอก็ อืมโอเคประมาณวันวันอาทิตย์นะก็มีคาราบาวคัพนะครับก็ลิเวอร์พูลแข่งกับเชลซีสนุกมาก ไปดูย้อนหลังนะครับ แต่ถ้าเกิดแฟนทีมอื่นก็ก็ไม่ว่ากันนะครับเผื่อว่ามันไม่ได้ไม่ได้ชอบเหมือนเราเนาะ เขาคือฟุตบอลกีฬาอะไรเงี้ยมันอาจจะมีคนที่เกลียดเช่นผมเคยไม่ชอบแมนยูนะแต่ก่อนนะก็ก็เข้าใจนะครับก็ ธรรมดาเขาประสบความสำเร็จใช่ไหมเราก็รู้สึกแบบว่ามันเก่งอะไรเงี้ยก็เซ็งนะครับ อันนี้มันมาฟังป้อมเราก็ถอยก่อนนะครับ อ่าภาพรวมนะครับคล้ายๆจะเท่ากันนะเขาเข้ากันทุกอย่างนะครับ แล้วก็ ลุยนะครับคราวนี้อ่าลุยไปฆ่าไปครับฆ่าไปนะครับฆ่าไปครับ คิวหกช่วยสามนะครับตอนนี้นะ มีส่วนร่วมสาม assist สาม โอเค ไปต่อนะครับ จากจุดนี้เขาเริ่มรู้ทางแล้วนะครับก็จะพยายามกันตรงกลางนะครับเพราะว่าเราไปตรงกลางเขารู้ โอเค มาก่อนดีข้อดีก็คือมาจากการคลีปหรือว่าตัวลูกน้องได้ก่อนนะ มันจะได้รอทีมเรานะที่เรามาจะได้ตามสวนได้เลย แล้วก็ตามสูตรผมนะครับผมยืนรอไว้เลยนะครับเพราะว่า มันจะมีคนตามมาตรงกลางจะได้จะได้ปีกด้านข้างจะได้แบบว่า คนไปน้อยลงประมาณนี้นะที่เราตรงกลาง โอเคแล้วพยายามเอาช่วยกลางนะช่วยไม่ได้มันเยอะเกิน เราจะตายเองเนาะช่วยคนอื่น ระหว่างนี้มาก็พยายาม ตามสูตรนะตามความคิดผมก็คือพยายามเอาลูกกระจอกด้วยให้มัน ตัดกำลังมันไปแล้วก็ค่อยหนีไปนะประมาณนี้ เพื่อของเรามาจะได้แบบเลือดเต็มกว่านะ โอเค โอเคมีตัวของเราด้วย ไบนะครับไบพยายามฆ่าเราเหลือเกินนะ เรายังไม่ตายเราต้องพยายามนะครับ หนีไป โอเคหนีไปรอดดอกนี้ ระหว่างนี้ก็เล่าเรื่อง เรื่องบูธห้าสิบห้าประเทศ คือจะเห็นได้ว่าประเทศที่มีปัญหา เช่นนะ คงคงคงไม่ได้มีผู้หลักผู้ใหญ่หรือท่านทูตมาดูนะครับ เพราะ
Double kill.
บูธรัสเซียกับบูธพม่านะครับจะเงียบๆหน่อยคือคนไม่ไม่ค่อยไปนะ เพราะว่า อย่างว่าแหละประเทศเขาผู้นำเขาเขาเลือกอะไรบางอย่างนะครับ เช่นเลือกบุกประเทศอื่นเลือก สู้กับประชาชนประเทศตัวเองอะไรเงี้ยมันก็จะดูไม่มีไม่มีความ เกียรติยศอะไรเงี้ยเนาะประมาณนี้เนาะคือคือนิ่งๆนะครับ คนไม่ค่อยไปนะ แต่ว่าของขายดีนะ เป็นแบบเครื่องประดับอะไรเงี้ยครับ ก็นั่นแหละคนคนไม่ค่อยไปนะ กลับกลับมาเรื่องของเรานะ ก็ผมก็พยายามรอที่จะบุกนะครับ ประมาณนั้นนะ อ่าเทปนี้อัดเมื่อวันที่หกมีนาคมนะ ตอนเย็นๆนะวันอาทิตย์นะครับ จากทุกสัปดาห์นะ เกมนะ สนุก เกมสนุกอ่ะ มัน มันไม่เหมือนทำงานนะ ทำงานมันน่าเบื่อ เกมแพ้ชนะมันมันจบในเกมนะครับ แต่ทำงานนี่คือ เขาเอาตามคิดคุณความคิดคุณก็ดีนะ แต่ถ้าเขาไม่เอานะครับ ก็คือ แย่เลยครับ แล้วก็โอเคเหลือไปดูยอดผู้ติดตามตัวเองเนาะสี่ร้อยห้าสิบแปดนะ ก็ ผมโอเคนะ ผมผมไม่ใช่อะไรนะครับ ไม่ได้คิดว่าต้องแบบเป็นพันเป็นล้านอะไรเงี้ย เพราะว่าชีวิตคนชีวิตตัวเองเคย ตอนเรียนอะนะ เคยเป็นแบบกรรมการนักเรียนประธานนักเรียนอะไรเงี้ย คนฟังเป็นสองพันก็เคยมาแล้วนะ ไม่ได้ซีเรียสอะไร แต่ในเพจที่ผมทำมีคนติดตามอยู่หมื่นเป็นมีเป็นหมื่นมีนะ หรือเพจภาษาญี่ปุ่นที่ที่เห็นนี่แหละใน YouTube นี่แหละ มีเป็นหลักสี่พันมีนะ อันนั้นทำเพื่อ เพื่อเพื่อตัวเองคือเพื่อฝึกเนาะ แต่ว่าเพื่อแบบว่าเพื่อคนอื่นคือเพื่อ เพื่อคนอื่นคือเพื่อได้ความรู้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือพอมาถึงจุดนี้จะเห็นอะไรบางอย่าง เขาจะไปรุมกันเพื่อที่จะตีป้อม ผมอาศัยจังหวะนั้นหนีมา ผมจะทำอะไรให้ดูอย่างบางอย่าง โอเค แล้วก็ผมเห็นได้ว่าไม่มีใครมากันนะครับ เขาหวังที่จะตีป้อมนั้นนะครับ ผมก็เลยมาตีป้อมใหญ่ รอดูนะเขาจะตามมาทันหรือเปล่า
A blue team tower has been destroyed.
โอเค เรียบร้อย แล้วก็เหมือนเหมือนเหมือนเขาจะเข้าไปตีได้นะ เราตีก่อนเฉยๆนะครับ ก็คงจบสำหรับวันนี้นะครับ วันนี้หกมีนาคมนะ โอเค อ่าค่าหกตายศูนย์นะครับ ขอบคุณมากครับ